วันนี้เราก็มาแบบไม่ใช่ส้มตำธรรมดา เป็นส้มตำพริก 50 เม็ด เข้าห้องน้ำกันเลยทีเดียว พอแล้ว ผมร่วงปล่อยช่างมันเอาอร่อยไว้ก่อน ใส่เข้าไป ผมร่วงก็ให้ อะไรนะผมไม่ร่วงให้มันหลุดไปแล้วก็ <laughs> ส้มตำไม่เผ็ดเลยเธอกินได้พริกน้อย
พริกกี่เม็ด
2 เม็ดเองเอาใส่แค่2 เม็ด
ใช่เหรอ
ไม่เผ็ดอะทุกคน ไม่เผ็ดจริงๆอ่ะ พริกแค่2 เม็ดเองเธอเบาๆ เราไม่ต้องใช้ช้อนหรอกมือไปเลย เป็นไร คุยกันก่อนคุยกันก่อนเป็นไร คุยกันก่อน พูดเป็นไร
ต้นหมู
อะไรนะ
น้ำหน่อย
อะไรนะไม่ได้ยิน
น้ำ
ฮะ โอเคทุกคน คลิปนี้ก็จะเป็นรอแป๊บนึงเปิดช่องก่อน สวัสดีทุกคนอยู่กับช่องมาลา อีกแล้วนะทุกคนวันนี้ก็จะเป็นคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของปี 2020 ไม่ตบมือเลยเหรอไม่มีใครช่วยเลยเหรอ คลิปแรกเลยนะฮะ วันนี้เราจะมากินแมลงทอดนี่ดู โซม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  นี่ มันอร่อยนะทุกคนอร่อยมากไม่เชื่อดู อร่อย อย่างนี้แหละ อันนี้เขาเรียกว่าแมงอะไรนะกี้ตอนอันนี้จิ้งหรีดมี2 อัน ถ้ากินอันนี้เราต้องกินคู่กับส้มตำถึงจะอร่อยวันนี้เราก็มาแบบไม่ใช่ส้มตำธรรมดา เป็นส้มตำพริก 50 เม็ด เข้าห้องน้ำกันเลยทีเดียว พอแล้ว เราไม่ไปซื้อมานะมีคนตำให้เรากินก็คืออาของเรานั่นเอง เราจะมาชิมส้มตำกันส้มตำผู้ไม่สัตว์ด้วย มันเผ็ดมากทุกคนดูพริกดิ ดูดิ เอาแล้วนะเอาแล้วนะ ตักมาใส่จานตัวเองก่อน เตรียมน้ำเตรียมน้ำ เป็นครั้งแรกที่กินพริก50 เม็ด โอ้โหเผ็ด โห เผ็ดจริงเผ็ดจริง โคตรเผ็ดเลยอะ ถ้าแบบถ่ายอยู่มีแบบอะไรออกมาจากจมูกก็อย่าถือสากันเลยนะเพราะมันเผ็ดมาก ถ้าเกิดใครเคยกินแมลงจะรู้ว่า ต้องใส่ของดีก็คืออันนี้ ปิดไว้เขาไม่เข้าแต่เราใส่ลงไปเยอะๆผมร่วงปล่อยช่างมันเอาอร่อยไว้ก่อน ใส่เข้าไป ผมร่วงก็ให้ อะไรนะผมไม่ร่วงให้มันหลุดไปแล้วก็ <laughs> นี่เราก็ใส่แล้ว อร่อย นี่ เอาแบบนัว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  เกี่ยวส้มตำด้วยมือไปเลยไม่ต้องใช้ช้อนแล้ว ถ้าใครกลัวขาติดคอใช่ไหม แล้วก็นี่ เด็ดมันเข้าไป เด็ดเดี๋ยวขามันออก แล้วก็เอาเข้าออกแล้วเหี่ยว นี่ เดี๋ยวขาออก แต่ใครไม่อยากเด็ดก็เคี้ยวให้ละเอียดก่อนกินไม่งั้นมันจะติดคอ อร่อย เจ็บๆพี่น้อง ไม่อร่อยเลย แต่เผ็ดอะ แสบตูดแน่ๆทีเนี้ย
อ้าวมีกล้องด้วยเหรอ
ไม่มี
อัดคลิปอยู่เหรอ
ไม่ได้อัด
สวัสดีฮะ
ไม่รู้จริงสาบานว่าไม่รู้
ไม่รู้นี่สาบาน
กิน ไปไหม
ไม่เป็น
มันคืออะไรรู้ไหม
คืออะไร
ให้เดา
แมลงสาบ
What the
อ๋อ แมลงวัน
ไม่
อ้าว จิ้งหรีด
อ่ะกินเดี๋ยวป้อน
เป็นลูกคุณชายนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว เยอะไป
อ๋อ
นะ
แต่มันไม่อร่อย ส้มตำไม่เผ็ดเลยเธอกินได้พริกน้อย
พริกกี่เม็ด
2 เม็ดเองเอาใส่แค่2 เม็ด
ใช่เหรอ
อย่าป้อนส้มตำ
มันเยอะจังวะ
ป้อนส้มตำก่อน เอาน้ำด้วยน้ำ เห็นไหม
โอ้ยพี่น้อง
ไม่เผ็ดเพราะอะไรพริกแค่2 เม็ดอะไรกระเด็นออกจากปากเมื่อกี้
อ๋อ ลองหน่อยขอลองหน่อย เฮ้ยเยอะไป
ไม่เผ็ดนะทุกคน ไม่เผ็ดจริงๆอ่ะ พี่แค่2 เม็ดเองเธอเบาๆ เราไม่ต้องใช้ช้อนหรอกมือไปเลย เป็นไร คุยกันก่อนเป็นไร คุยกันก่อน พูดเป็นไร
ต้นหมู
อะไรนะ
น้ำหน่อย
อะไรนะไม่ได้ยิน
น้ำ
ฮะ แมลงห่อผักเอ้ยผักห่อแมลงเอ้ยถูกแล้ว
อืม
เอ้ยเธอกัดไม่หมดอ่ะ
มันกลับหมดยังไงอ่ะ
กินไปอร่อยคำนี้อร่อยเพราะเขาป้อน
A few moments later.
เย้ เชื่อไหม
ขอแตงโมกันนึง
ผมกินแมลงหมดได้อะ
ทำไมไม่หมดแมลง
พูดเล่น
ขอแตงโมกันนะ
ยอมยังยอมยัง
ขอกินแตงโมแทนแล้วกันนะ
ไม่มาลามิวยอมให้กับของกินได้ไงวะ
เออ
จริง
เดี๋ยวได้มีข่าวหน้าหนึ่งนะ
โอ้แบบว่านักกินจุระดับประเทศใช่ไหม
ยูทูบเบอร์ ชื่อดัง ตายคาถ้วยส้มตำ
สักพักก็กินเค็มๆก็คือกินขี้มูกตัวเอง
ยังไงวะ โอเคแก้วเก็บ
แค่ลิ้นแตะก็เผ็ดละ แค่ลิ้นแตะก็เผ็ดละ แค่นิ้วแตะ แค่นิ้วแตะน้ำปลาก็ปลาร้าก็เผ็ดแล้วเนี่ย
ทุกคนไม่ไหวแล้วไปก่อนนะบ๊ายบายใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะเดี๋ยวเราจะไป
ถ้าคราวหน้ากิน
หาอะไรกินหวานๆแล้วไม่ไหวแล้วโคตรเผ็ดเลย ก็คลิปนี้ก็ไม่สามารถกินหมดได้เพราะมันไม่ไหวแล้ว เผ็ดมาก เผ็ดแบบอยู่นี่ไม่ได้แล้วอะ ไปนะบ๊ายบาย
เข้าโรงพยาบาลด่วน